โครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชนนะคะก็เป็นโครงการหนึ่งของสำนักงาน กำกับกิจการพลังงานนะคะที่ ดำเนินการขึ้นมาก็เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบ โรงไฟฟ้านะคะโดยอาศัยเงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาทำโครงการนี้นะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าเราก็อยากส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนักศึกษานะคะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็มีส่วนร่วม ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนในเรื่องของการที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถนะคะโดยเฉพาะเราเน้นในเรื่องของการสร้างคลิป มาเพื่อที่จะ แสดงถึงความคิดนะคะในเชิงสร้างสรรค์ว่าเขาจะพัฒนาชุมชนอย่างไรนะคะซึ่งเราก็มีการออกไปทำรถโชว์นะคะทั่วประเทศที่เรามีสำนักงานเขตอยู่ 13 แห่งทั่วประเทศเพราะอยากจะให้โอกาสทั้งประเทศนะคะเด็กๆทั่วประเทศได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ซึ่งก็ปรากฏว่ามี เด็กนักเรียนนักศึกษา มาเข้าประกวดทั้งหมดเนี่ย96 โครงการด้วยกันนะคะแล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือกมา 13 โครงการในวันนี้นะคะ ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ได้มีโค้ชนะคะทั้งด้านการตลาดในด้านการประชาสัมพันธ์ไปช่วยแนะนำด้วย เพื่อที่จะให้พัฒนาในการทำคลิปและไอเดียนะคะวันนี้ก็มีทั้งหมด 13 โครงการที่มาประกวดกันนะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นด้วยว่าโครงการที่ชนะประกวดเนี่ยก็อยากจะเห็นว่าสามารถเอาไปพัฒนาชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะก็มีการให้รางวัลด้วยนอกจากให้รางวัลนักเรียนนักศึกษาในเรื่องความคิดแล้วเนี่ยก็จะมีเงินนะคะให้อีก 200,000 บาท เพื่อที่จะไปทำให้เกิดผลจริงๆค่ะ มันก็คิดว่าก็เป็นการที่กระตุ้นให้ เด็กๆนะคะทั้งนักเรียนนักศึกษาหรือจริงๆเราบอกว่า ไม่ใช่นักศึกษาก็ได้เพราะอายุ 16-25 ปีขึ้นไปก็สามารถมาร่วมได้นะคะก็จะเป็นการทำให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะบทบาทของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยค่ะ
ภาพรวมเองจากผลงานของน้องๆถือว่าปีนี้ประสบความสำเร็จไหมคะ
ก็เท่าที่เราคุยกับโค้ชนะคะและที่เราได้เห็น การนำเสนอของน้องๆก็เห็นว่ามีความสามารถมากนะคะและโครงการก็ดูแล้วสามารถที่จะเอาไปดำเนินการได้ทั้งนั้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นโครงการที่เลือกมา 13 โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ใช้ได้จริงๆ กรรมการคง มีปัญหานะคะในการที่จะตัดสินว่าจะให้ใครชนะเลิศค่ะ
แล้วในส่วนของเกณฑ์การตัดสินนะคะเราคัดเลือกจากอะไรบ้าง
เราดูทั้งในเรื่องแนวความคิดนะคะความคิดสร้างสรรค์น่ะว่ารวมทั้งถึงในเรื่องของการนำความคิดเนี่ยไปพัฒนาชุมชนดูให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ มองว่าจะต้องทำได้จริงตามกำหนดเวลาด้วยนะคะและท้ายสุดก็คือจะต้องสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะรวมทั้งสำนักงานด้วยเนี่ยนะคะเพราะเราก็อยากจะให้ โครงการนี้ได้มีโอกาสที่จะประชาสัมพันธ์บทบาทของสำนักงานและกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยไปในคราวเดียวกันนะคะค่ะ
แล้วโครงการในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทางกกพได้วางแผนไว้ค่ะมีอะไรบ้างคะตอนนี้
โครงการปีหน้ายังไม่ได้พิจารณาค่ะยังไม่ผ่านการพิจารณานะคะค่ะ
สุดท้ายอยากให้แสดงความยิน
แต่ก็มีเสียงเรียกร้องนะคะว่าอยากจะเห็นโครงการแบบนี้อีกค่ะ
สุดท้ายอยากให้แสดงความยินดีสักนิดนึงค่ะกับน้องๆที่ได้รับรางวัล
ค่ะ ก็พวกเราพี่ๆนะคะก็อยากจะแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลนะคะเป็น โครงการที่น่าชื่นชมนะคะเป็นประโยชน์จริงๆต่อชุมชนแล้วก็อยากจะเห็นน้องๆนำไปพัฒนาชุมชนนะคะถึงแม้บางโครงการอาจจะไม่ได้รางวัลที่1นะคะแต่ก็ดูแล้วเนี่ยสามารถที่ นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะค่ะ
โอเคค่ะ ขอเก็บคอนเสิร์ตก่อนนะคะ